ครับครับสวัสดีพี่น้องเฮายามมื้อแลงนะครับเด้อ ขณะนี้ก็ประมาณห้าโมงนะครับเด้อ ของวันที่สาม ยี่สิบเก้านะครับวันที่ยี่สิบเก้า ของวันที่ยี่สิบเก้าครับ ครับมาตามต่อตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ด ครับสูตรล่างนะครับเด้อสูตรเลขล่างนะครับ ของรอบที่แล้วนะครับ สูตรเลขล่างของปู่ศูนย์เจ็ด บ่เข้าเด้อครับ เขาจะสูตรบนครับ ครับก่อนนี้เราก็มาเบิ่ง หลักฐานก่อนครับหลักฐานงวดที่แล้วนะครับ หลักฐานงวดที่แล้วบ่เข้าเด้อครับเด้อ ของงวดที่แล้ว ครับ ล่มหลังบ้านล่มดีครับครับ โอ้ยเดี๋ยว ครับสูตรล่างบ่เขานะครับหลุดครับของปู่ศูนย์เจ็ด รอบที่แล้วนะครับมันเป็นหกสอง ตีลังกาครับแต่ว่าสูตรบนของปู่เขานะครับตรงๆครับสองเก้า สูตรนี้ก็ถือว่าหลุดนะครับ นี่ครับของงวดมาขึ้นนะครับเรียกว่าห้าศูนย์สอง สองสองเก้าครับเลขบนสองสองเก้า เลขล่างสองสองครับ ครับเราก็มาตามต่อ สูตรบนนะครับของปู่ศูนย์เจ็ดครับ โอ้ยสูตรล่างครับขอโทษขออภัยครับ สูตรล่าง เขียนทางข้างกันครับมันบ่ถนัด เขียนแล้วจังค่อยสิให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งตรงๆไปนำกันครับ ศุกร์ที่สามสิบมิถุนายนหกหก ลาวพัฒนา ปู่ศูนย์เจ็ด วิ่ง วิ่งล่างเด้อรอบนี้ครับวิ่งล่าง ครับเบิ่งข้อมูลกันครับ <coughs> โอ้รอบนี้วิ่ง วิ่งล่างที่แปดนะครับ วิ่งล่างแปดรอบนี้ครับ ครับชุดจับคู่ แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สองครับ เด่นแปดนะครับ เรียกวิ่งคู่ตัวเดียวครับเรียกวิ่งตัวเดียวคือแปด แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สามครับ แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม เอฟ ซี กับพยายามเบิ่งให้ดีนะครับ ตัวเลขวิ่งตัวใดส้นกันเด่นแต่ละอาจารย์ก็ มีโอกาสหลายนะครับ ถ้าตัวใดมาส้นกันหลายก็มีโอกาสมานะครับเลขวิ่ง แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ครับ บัดนี้ เพิ่นเด่นตัวใดเฮาก็มาเบิ่งไปนำกันครับ ขีดเส้นใต้ก่อนครับ วันศุกร์ที่สามสิบ ลาวพัฒนา ปู่ศูนย์เจ็ดวิ่งแปดนะครับ วิ่งล่างแปด สุดเด่นนะครับสุดเด่นก็มี แปดสอง แปดสาม แปดสี่ครับ แปดสองแปดสามแปดสี่ ครับสำหรับวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่สามสิบมิถุนายนนะครับ ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดนะครับเด้อวิ่งล่างแปดครับ ชุดจับคู่แปดสองเก้าสองศูนย์สอง เก้าสองกับศูนย์สองนี่เป็นตัวร่องนะครับเด้อ ส่วนแปดสองเด่นนะครับ แปดสามเก้าสามศูนย์สามครับก็เก้าสามกับศูนย์สามก็เป็นตัวร่องนะครับ บางที่ก็ออกตัวร่องครับส่วนมากก็ บ่แม่นว่าสิเข้าตัวเด่นตลอดนะครับก็เฮากับ อย่าถิ่มอย่าป๋าสุดนี่นะครับ <coughs> ก็เบิ่งแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ใส่กันครับ แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่ครับ เด่นนี่นะครับแปดสองแปดสามแปดสี่ ครับสุดเด่นของเพิ่น ครับก็แคปหน้าจอไว้ครับ แคปหน้าจอไว้ ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณปู่ศูนย์เจ็ดนะครับเด้อ ที่นำเสนอตัวเลขแนวทางมาให้ เซียนนาดีได้ลงให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมไปนำกันครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนา ครับ รอบนี้ก็ขอให้ปังๆเด้อปู่ศูนย์เจ็ดก็ได้ ให้ญาติให้โยมเพิ่นได้ มีโชคมีหมานมีเงินได้กินได้ทานได้ ได้เก็บได้ใช้นะครับ เหลือกินเหลือใช้นะครับ เบิ่งห้างต่อเด้อพี่น้อง ห้างบักใหญ่ ให้โชคเขาเด้อห้างใหญ่ๆสิคุณห้างบักใหญ่เลยครับห้างต่อ กอดบ่หุ่มครับห้างใหญ่ครับ มาอยู่เฮือน ของเซียนนาดีก็ เซียนนาดีก็เลยเข้าใจว่าต้องมีโชคนะครับตั้งแต่เอาบุญเฮือนมา มาอยู่จนเฒ่าป่านนี้ก็ ตะกี้ห้างทอกำปั้นนี่แหละครับเดี๋ยวนี้ห้างบักใหญ่ ก็เลยมีความเชื่อว่าเพิ่นมาให้โชคเฮาก็ระมัดระวังเอาอันตรายจาก สัตว์มีพิษนะครับเฮาก็ต้องระวังเอา เฮาบ่เบียดเบียนกันก็บ่เป็นหยังครับ ครับแคปไปอีกรอบนึงครับ ครับ <coughs> ครับ ท้ายคลิปนี้ของเซียนนาดีก็อวยพรให้พี่ให้น้องเฮาสู่ผู้สู่คนเด้อให้มีโชคมีหมานไปนำกัน ในรอบ วันศุกร์ที่สามสิบ สองทุ่มครึ่งครับ ให้ปังๆไปทุกคนนะครับให้มีโชคมีหมานไปนำกันทุกคนครับสวัสดีครับ